สิ่งที่เราต้องเจออย่างแน่นอนนะคะ บนโลกใบนี้ไม่มีใครหนีพ้น นั่นคือความตายค่ะ กฎแห่งกาลเวลาทำงานเที่ยงตรงมากนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ไม่มีใครสักคนหนึ่งที่รอดพ้นจากความตายสำคัญมากที่สุดค่ะ คือระหว่างทางของเรานั้น เราเอาเวลาไปสร้างความสุข เราเอาเวลาไปสร้างคุณค่าดีๆให้กับผู้คน เราเอาเวลานะคะไปพัฒนาตัวเอง เพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เรารักหรือยังครูเองลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองนะคะ ด้วยการที่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกค่ะ สร้างอารมณ์ตัวเองนะคะ ให้บวกขาดมีความสุข แล้วก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนนะคะสำหรับคนที่เขาอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครูเองก็บอกเทคนิคในสิ่งที่ครูทำได้นะคะ ว่าครูทำอย่างไรเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไร มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ แต่มันเป็นสิ่งที่ครูทำได้ดังนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตกันแบบง่ายๆสบายๆค่ะครูมีคลิปฟรีนะคะ สอนอยู่ที่นะคะโปรไฟล์ของครูลองไปคลิกลิงก์ดูนะคะ มหากาพย์21 วัน เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนจริง